สวัสดีค่ะ ภาษาญี่ปุ่นวันละประโยคหนึ่ง <laughs> ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไร บทสนทนาภาษาญี่ปุ่นวันนี้นะคะ เราจะมานำเสนออะไรนั้นมาฟังเสียงจากเจ้าของภาษากันเลยนะคะ
すみません、青山さん、今何時ですか？
えっと、今さんじですよ。
今日の会議は何時からですか？
さんじはんからです。
そうですか。青山さんも会議に行きますか？
はい、行きますよ。
あ、そうですか。じゃあまた後で。
はい、じゃあまた後で。
เดาออกไหมคะว่าเป็นบทสนทนาเกี่ยวกับอะไร มาเริ่มประโยคแรกกันเลย
すみません、青山さん、今何時ですか？
すみません、青山さん、何時、あ、今何時ですか？ขอโทษนะคะคุณโอยาม่า ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ เริ่มประโยคด้วยคำว่า すみません เนาะ เวลาเราจะรบกวนใครหรือจะทักถามใครอะไรอย่างนี้ อาโอยาม่าซังก็คือคุณ เออโอยาม่าซังก็คือคุณโอยาม่า ญี่ปุ่นนี่เขาจะใช้คำว่าสั่งเป็นรูปเป็นคำสุภาพเนาะ คุณ คุณชื่อนั้นชื่อนี้ เอซัง บีซัง อะไรเงี้ย อิมาก็ตอนนี้ นันจิก็กี่โมงแล้วคะ
えっと、今さんじですよ。
เอโต อิมาซันจิเดสโยเอ่อ ตอนนี้บ่ายสามโมงแล้วค่ะ เอโตก็เอออาเนาะ เป็นคำ คำไม่มีความหมายแต่จะมีเยอะในภาษาญี่ปุ่น อิมาก็ อิมาก็ตอนนี้ ซันจิก็คือสามโมง ส่วนคำว่าโยนี่ก็คือเพราะว่าที่เราใส่ลงท้ายเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่รู้เนาะ เราก็เลยบอกเวลา ตอนนี้สามโมงแล้วค่ะ
今日の会議は何時からですか？
โอ้ เขียนผิดต้องเคียวโนะ ไม่ใช่เคียววะนะ เคียวโมไคงิวะนันจิคาราเดสกะ วันนี้การประชุมเริ่มกี่โมงคะ อันนี้ต้องเป็นเคียวโม
さんじはんからです。
ซันจิฮังคาราเดส บ่ายสามโมงครึ่งค่ะ ซันจิก็สามโมงเนาะ ห้างก็ครึ่ง คาระก็คือเริ่ม
そうですか。青山さんも会議に行きますか？
そうですか。โอยามะซังโมไคงินิอิคิมัสกะ อย่างนั้นเหรอคะ คุณโอยาม่าก็เข้าประชุมด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ โอยาม่าซังโมด้วยเหมือนกัน ไคงินิอิคิมัสกะ
はい、行きますよ。
はい、行きますよใช่แล้วค่ะ ก็คือ 行きますよ ก็คือไปด้วย
あ、そうですか。じゃあまた後で。
อ่ะそうですかじゃあまた後でอ่าถ้างั้นไว้เราค่อยเจอกันนะคะคำว่ามาตาอาโตเดะนี่คือแล้วเจอกันแล้วคุยกันใหม่อะไรเงี้ยคือแบบเหมือนเวลาจะจากกันแล้วเดี๋ยวจะกลับมาพบกันใหม่
はい、じゃあまた後で。
ให้จ้ามาตาอาโตเดะได้ค่ะแล้วเจอกันค่ะมาฟังเสียงอีกทีหนึ่ง
すみません、青山さん、今何時ですか？
えっと、今さんじですよ。
今日の会議は何時からですか？
さんじはんからです。
そうですか。青山さんも会議に行きますか？
はい、行きますよ。
あ、そうですか。じゃあまた後で。
はい、じゃあまた後で。
โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ได้บทสนทนาเกี่ยวกับการคำว่าแล้วเจอกันใหม่มาตาอาโตเดะเอาไปฝึกพูดดูนะคะเวลาเราจะอ่ะไว้เจอกันใหม่อะไรเงี้ยแต่ถ้าเจอกันวันพรุ่งนี้ก็มาตาอาชิตะเนาะหรือบางคนก็ใช้แค่คำว่ามาตาเนไว้เจอกันอะไรอย่างนี้ก็ได้โอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็บทสนทนาภาษาญี่ปุ่นก็ทบทวนกันแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะมาตาเน